รถด่วนพิเศษที่32นะครับผม ทักษิณารักษ์ก็ออกจากสถานีชุมทางบางซื่อนะฮะสถานีต่อไปจอดสามเสนนะครับผม ตอนนี้ชะลอเข้าประแจตรงสะพานดำนะฮะ ก็เป็นรถตู้นอนแอร์ทั้งขบวนเลยนะทุกคนนะถือว่าเป็นรถไฮโซในสายรหัสสายใต้ได้เลยนะฮะ มีทั้งชั้น1และชั้น2นะครับ ตู้ปั่นกระแสไฟให้กับ ขบวนรถนะฮะ ตู้นอนนี้มาจากประเทศจีนนะทุกคนนะ ขบวนรถด่วนพิเศษที่ 38 และ 46 นะฮะ
ส่งผู้โดยสารสถานีชุมทางบางซื่อบางบำรุชุมทางตลิ่งชันศาลายานครปฐมบ้านโป่ง ราชบุรีเพชรบุรีหัวหินประจวบคีรีขันธ์บ้านกูดบางสะพานใหญ่ปะทิวชุมพรทวีหลังสวนละแมท่าชนะชัยยาสุราษฎร์ธานีนาสารบ้านซ่อง ชุมทางทุ่งสงชวดพัทลุงควนเนียงชุมทางหาดใหญ่จะนะเทพาปัตตานีนาประดู วัดช้างให้ยะลารามันลือสอมะลิโบตันหยงมัดดอยล้อสุไหงปาดีปลายทางสถานีสุไหงโกลกครับถือตั๋วใช้เพื่อการโดยสารจากขบวนรถเร็วที่ 171 ต้นทางสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสุไหงโกลกเลขที่ขบวนรถ
ผู้โดยสารค่อนข้างเยอะนะฮะวันนี้
คันที่เลขที่นั่งกำหนดเวลาเดินรถ หากท่านผู้โดยสารท่านใดไม่เข้าใจตั๋วโดยสารสามารถติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ได้ทุกนายครับคันที่
ลงสายใต้ 171 นะฮะ
4 ถึงคันที่ 7 ให้รอบริเวณหลังห้องจำหน่ายตั๋วเป็นต้นไปครับ ของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาอย่าหลงลืมนะครับ อาจจะเกิดการสูญหายได้ครับ นำสิ่งของและสัมภาระของท่านรอการโดยสารกับขบวนรถเร็วที่ 171 ในเส้นทางสายใต้ รอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ 2 ก่อนขึ้นทำการโดยสารกับขบวนรถรอให้ขบวนรถหยุดนิ่งเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับ ไม่วิ่งหรือเดินตามขบวนรถอาจจะได้รับอันตรายจากขบวนรถได้ครับ เข้าส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางบางซื่อในเวลา ครับ ครับเรียบร้อย
เป็น
ก่อน
4519นะฮิตาชิ
ขบวนรถรอให้ขบวนรถหยุดนิ่งเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับไม่วิ่งหรือเดินตามขบวนรถอาจจะได้รับอันตรายจากขบวนรถได้ครับ
ตู้นอนแอร์นะครับผม3คันเหมือนเดิมนะฮะ
โปรดฟังครับท่านการเช้าได้ ขบวนรถ
บตท.เป็นตู้นอนพัดลมชั้น 2 นะทุกคนนะ
ทางบางซื่อเหลือเวลา 10 นาทีนะครับหากท่านผู้โดยสารท่านใดไม่เข้า
โอ้วันนี้171เรียบร้อยเร็วมาก แดดเปรี้ยงเลยนะทุกคนนะ
3 นาทีออกจากสถานีชุมทางบางซื่อแล้วครับ สำหรับท่านผู้โดยสารที่โดยสารมากับขบวนรถเร็วที่ 171 ลงมาทำภารกิจด้านล่างขอให้ท่านกลับขึ้นจัดหาที่นั่งให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยนะครับขณะนี้เหลือเวลาเพียงเล็กน้อยที่ทางสถานีชุมทางบางซื่อจะให้สัญญาณปล่อยขบวนรถเร็วที่ 171 ท่านผู้โดยสาร ครับ ตลอดปลายทางสถานีสุไหงโกลกครับ อย่าขึ้นหรือลงระหว่างขบวนรถเคลื่อนออกจากสถานีชุมทางบางซื่อนะครับถ้าทางขึ้นมาอาจจะได้รับอันตรายจากขบวนรถได้ครับ ระมัดระวังอันตรายด้วยครับในชานชาลาที่ 2 ขบวนรถเร็วที่ 171 เคลื่อนขบวนออกจากสถานีชุมทางบางซื่อแล้วครับ
ในชานชาลาที่3มีตู้นอนเปล่านะครับผมขบวนเปล่า ก็ถอดหัวจักรที่บางซื่อเลยนะฮะ ส่วนตู้นั้นเข้าด้านพหลนะครับส่วนหัวจักรนี้จะเข้าลงรถจากบางซื่อนะฮะ จึงต้องแยกกันนะครับผม ขบวนรถธรรมดาที่234จากสุรินทร์นะฮะ